เขาจะทำยังไงกันนะ
สีติทำอะไรอย่างนั้นเหรอ ผมไม่เชื่อหรอก สีติห่วงวิษณุจะตายไป เธอไม่มีทางทำอะไรอย่างนั้นแน่นอน
นี่นั่นแหละฉันพยายามจะบอกทุกคนแบบนั้นแต่ว่าไม่มีใครยอมฟังอะไรฉันเลยอ่ะ นี่อนุรักษ์สีติไม่ผิดนะเรื่องนี้น่ะเธอไม่ผิดเลย แต่ว่าเชคาเชคาอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง เขาวางแผนทั้งหมดเอาไว้เพื่อใส่ร้ายสีติ
ว่าไงสีติ ปูนำกลับบ้านไปแล้วเหรอ จะอยู่อีกสัปดาห์เหรอ วันนี้ผมส่งเอกสารพวกนี้ไม่ได้หรอก ที่จริง ผมต้องไปที่ปัฒนาไปงานประชุมนะ
ลูกสาวของคุณลุงสีตินะคะ เอ่อตอนนี้เธออยู่ที่บ้านของปูนำปูนำกลับบ้านนอกไปนะคะลุงหนูว่าลุงไปหาสีติจะดีกว่านะคะ คือว่าโลกเดี๋ยวนี้มันก็โหดร้ายเธอก็อยู่ตัวคนเดียวด้วยหนูว่ามันอันตรายนะคะคุณลุง ฉันเห็นลูกสะใภ้เธอสีติจับมือกับเชคขาด้วยนะทำไปสนุกสนานเล่นน้ำฝนด้วยกันแม้หน้าไม่อายจริงๆเลยนะเธอ ฉันน่ะสงสัยเชคามาโดยตลอดเลยนะเขากำลังทำทุกอย่างเพื่อใส่ร้ายสีติด้วยล่ะ แต่แล้ววันนี้เขาน่ะก็ทำสำเร็จจนได้
คุณว่าอะไรนะ
นี่ฉันพูดจริงๆนะ ฉันกำลังจะเปิดโปงมันแต่ ฉันน่ะกลับไปสายไปไม่ทันน่ะ
ถ้าแบบนั้นทำไมคุณถึงไม่บอกผมเล่าผมบอกแล้วไง ผมบอกไปสิบครั้ง มีอะไรให้บอกผมก่อน คุณไม่ฟัง คุณพยายามจัดการด้วยตัวเอง และเห็นไหมครอบครัวเราก็ได้รับผลกระทบกันหมดเลย
แต่ว่าฉันไปเพื่อช่วยสีตินะ
ช่วยเหรอ ช่วยบ้าอะไรกัน คุณไม่มีทางช่วยใครได้หรอก สีติ ผมว่าคุณน่ะล่ะไม่พอใจในตัวสีติ คุณไม่ชอบเธอ และคุณไม่อยากให้สีติกลับมาในครอบครัวของผม
นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย ฉันน่ะหวังดีกับวิษณุเขานะ
ผมรู้จักเธอดีนะ คุณเอาแต่ห่วงตัวเองไม่ห่วงคนอื่นเลยคุณทำแบบนี้เพื่อจะทำร้ายผมเพื่อผมจะได้ส่งคุณกลับบ้านใช่ไหมล่ะคุณต้องการอย่างนั้นนั่นละ
ฉันไม่ได้แย่ขนาดที่ ต้องทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งต้องอับอายเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเข้าใจไหม
คุณเข้าใจก่อนนะว่าศักดิ์ศรีผู้หญิงมีค่าแค่ไหน คุณถึงจะเข้าใจและก็ปกป้องคนอื่นได้ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีแค่สร้างปัญหาเหมือนที่ทำวันนี้
ฉันรู้ว่าคุณมองฉันไม่ดีอยู่แล้ว แต่ว่าความจริงก็คือ ฉันเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ฉันเข้าใจหัวอกของสีติดีที่สุด ฉันช่วยสีติไม่ได้ในวันนี้ วันนี้ฉันเองก็รู้สึกล้มเหลวเหมือนกัน ฉันจะไม่แก้ตัว ฉันจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย ฉันจะต้องกู้หน้าสีติกลับมาให้ได้ ฉันคนนี้จะลงโทษไอ้เชคา มิว่ายังไงก็ตาม ฉันจะต้องทำให้ได้
ไฟรักนารี วันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่ง